มาเลยมาเลยใช่เลยมาเลยขึ้นมาเลยวัดภูพร้าวอ้าวทันมาไหนทันทานมาไหนวาเมยคู่อามเน็ตไอรอน <c oughs> <c oughs> แล้วเดียเ๋ยวเจี๊ดป่ะป่ะป่ะ รอใครเอ่ยง่ามแล้วนะประต้องท่าขนาดว่าเป็นวันปกติธรรมดาครับพี่น้องคนมาลายีครับวัดภูพาศสิรินทรครับเป็นวัดเรื่องแสงครับดานนาครับนี่ครับคนมาลายีครับผมกับยางไปหลบๆแล้วครับเนี่ย ขนาดคำเ้วได้คำเนี่ยประมาณหกโมงเ้ยครับืนันนี้คนยัง้ลยอยู่ครับโอ้ยคุณป่าสงสัยจะปวดขานั่งพักละ่ะเอาใจหนึ่งเิยมามาอยู่มีมาดูเลยข้างบนน่ะสวยมากอยู่มีไปดูอีกไหมวันนี้ปวดขาไปไม่ได้นี่แหละบริเวณรอบ บริเวณรอบๆวัดครับพี่นอ้องครับสุดยอดเลยครับเลยไปเรื่อยๆครับ นักท่อง,งเที่ยวร้ายครับหลอบริเวณครับ <c oughs> สวยงามดีครับพี่น้องก็จะมีตรงนี้มจะหมุนได้ส่นครับนี่สามเลยครับ คึกคักครับพี่น้องคนร้ายครับใหญ่มากๆเลยครับพื้นที่บริเวณครับ